One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับย้อนกลับไปเมื่อ 4 ปีก่อนเกิดคดีครึกโครมขึ้นเมื่อมีหญิงสาวคนหนึ่งเข้าไปลักเด็กทารกแรกเกิดถึงในโรงพยาบาลขอนแก่นจนเกิดคำถามตามมาถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับเหตุการณ์นั้นผ่านมา 4 ปีในวันนี้ตำรวจภูธรภาค 4 สามารถติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหารายนี้ได้แล้วนะครับเราจะไปติดตามรายละเอียดของคดีนี้จากรายงานครับ
รักเหมือนลูกเหมือนสายเลือดเลี้ยงอย่างดี
เลี้ยงอย่างดี
หญิงสาววัย 32 ปี ที่บัดนี้ตกเป็นผู้ต้องหาพรากผู้เยาว์อายุต่ำกว่า 15 ปี เนื่องจากขโมยทารกแรกเกิดจากโรงพยาบาลขอนแก่น เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2554 สารภาพว่าสาเหตุที่ทำลงไปเพราะอยากมีลูกและเธอดูแลเด็กเหมือนลูกในไส้
คือถูกชะตานะ เด็กตัวดำแดง ตัวเล็กๆจิ้มลิ้มยังไม่จ้ำม่ำเพราะเขาเพิ่งคลอด เขาก็ว่านอนสอนง่าย เป็นเด็กฉลาดนะสอนเหมือนลูกแท้ๆนะ
ย้อนกลับไป 4 ปีเศษ หญิงสาวคนนี้แท้งลูกแต่ไม่กล้าบอกสามี เดินเข้าไปในโรงพยาบาลขอนแก่น มุ่งหน้าไปตึกกุมารเวชบังเอิญแม่คนหนึ่งที่เพิ่งคลอดบุตรจะเข้าห้องน้ำจึงฝากลูกสาวแรกเกิดไว้กับเธอ เมื่อเห็นปลอดคนก็อุ้มเด็กผ่านเคาน์เตอร์ ผ่านหน้าลิฟต์ที่พยาบาลยืนรอลิฟต์อยู่ แล้วลงบันไดหลบหนีไป เหตุการณ์นี้เป็นคดีครึกโครม เกิดคำถามเกี่ยวกับมาตรฐานดูแลความปลอดภัยของโรงพยาบาลต่างๆ เหตุการณ์ผ่านไปเนิ่นนานจนผู้คนลืมเลือนทว่าตำรวจภูธรภาค 4 ยังคงทำคดีอย่างต่อเนื่อง ไม่นานก็ได้รับแจ้งจากโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ พบความผิดปกติ ปู่กับย่าพาหลานสาววัย 4 ขวบมาเข้าเรียน แต่ในใบสูติบัตรถูกขีดลบผิดสังเกต เมื่อตรวจสอบก็พบว่าหมายเลข 13 หลักเป็นของเด็กอีกคนวัย 9 ขวบ ตำรวจจึงเข้าไปสอบสวนตรวจ DNA ผลออกมาตรงกับแม่ที่ถูกขโมยทารกไปเมื่อ 4 ปีก่อน หญิงสาวคนนี้จึงถูกจับกุมและสารภาพ แต่ด้านคดีก็ต้องดำเนินไปตามกฎหมาย
ถ้าแม่เขายังจะให้เรา เราก็เลี้ยงต่อไป เลี้ยงจนดีที่สุด
พรากผู้เยาว์อายุที่ต่ำกว่า 15 ปีใช่ไหม มีแค่นี้เองนะโทษก็แล้วแต่ศาลท่านจะใช้ดุลพินิจถ้า เอาไปทรมานทารุณมันก็จะโทษมาก แต่ว่าถ้าเอาไปเลี้ยงดูด้วยความรักแบบนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจศาลท่านอาจจะ ใช้วิธีการอย่างอื่นแล้วแต่ศาลเราไม่อาจก้าวล่วง
<laughs> ขณะนี้เด็กเติบโตขึ้นมีอายุ 4 ปี 8 เดือนกับอีก 28 วัน รักและผูกพันกับครอบครัวจำแลงที่เลี้ยงดูเธอมา เทียบไม่ได้กับแม่แท้ๆผู้ให้กำเนิด เมื่อข้อเท็จจริงถูกเปิดเผยออกมาเช่นนี้ ปัญหาจึงอยู่ที่ว่าเธอจะตกเป็นกรรมสิทธิ์ของใคร ระหว่างแม่บังเกิดเกล้าที่แทบไม่รู้จักเธอเลย กับครอบครัวจำแลงในฐานะส่วนหนึ่งของสายสัมพันธ์ตลอด 4 ปีที่ผ่านมา
One News ตรงไปตรงมา